คุณฉันออกไปได้ คุณออกไม่ได้จริงๆ
6.5 hours later.
เฮ้ยคุณออกไม่ได้ผมไม่อยากออกมาได้ละ หลุดพ้น หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง
ลาวาบัก ร้านบริการเติม Robux rate 6 VIP Server เติมขั้นต่ำเพียง 17 บาท เอ้ย เกินไปหรือเปล่า แถมยังมีบริการกด gift item ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคิงสังกะสีเอ้ยพูดถูกหรือเปล่า Anime Fighter Simulator และบริการรับเติมเพชร All Star Tower Defense แถมยังมีกด game pass Blox Fruits อีกด้วย โอ้เกินไป และยังมีบริการทอยโค้ด Roblox อีกด้วยนะครับ จะเกลือปะหวา สามารถไปใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
คุณอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวเลี้ยง
ไม่ต้องอ่ะผม สองอย่างพอ
Hey, yo, the pizza here.
คือแบบ
เอามาเที่ยวไงคุณอยู่ข้างนอก
เอามา
Yeah, you get that right there. What the dog doing?
ระวัง นะคุณ <laughs> ระวังด้วยนะ
ตัวอะไรอ่ะ
คุณระวังด้วยนะบอกเลยว่าที่นี่ไว้ อุ้ย
โอ้ โอ้โยโยโย มันมาแล้ว โอ้
ทอขี้แน่เลย คุณ เดี๋ยวดูดิ
เงี้ยมาละมาละเฮ้ย
คุณขับ
นี่ รอดรอดรอดเอาอยู่ดีก็ถูกดูดไป
อยู่ตีทาง คุณทำไมเราไม่บอก คุณไม่มีของทำไมคุณรอดโดนแน่คุณโดนแน่
มันมาแล้ว
อีทำไมวะปะ คุณแอบอยู่ตรงนั้นแล้วทุกคนอย่างนี้นี่
อุ้ย
อุ้ยอะไร
ทำไมมันมืดครึ้มจังอะ
คุณตดเหรอคุณ อยู่ไหนของเขาวะ อยู่ไหนวะ
อยู่นี่นี่เดี๋ยวผมเห็นชื่อคนละ
เขาอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยคุณอุ้ยคุณ
เหลือแต่หัวเนี่ยคุณ
ไป
อุ้ย
ไอ้คุณเอาหมดแล้วนี่เอาเราเพิ่งเล่นไปกี่ด่านนะ
หมดแล้วเหรอ
มานี่มา นี่คุณอย่าลงไปนะคุณอย่าลงไป
ทำไมอ่ะมันก็ปกติดีคุณ
คุณขึ้นมาคุณขึ้นมาได้
อ๋อ
คุณลงไป
โอ้โหโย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  เออ
คุณอันนี้อ่ะคุณอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โอ
วิ่งกันวุ่นเลย คุณอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่ไงเจอแล้วคุณแอบตรงนู้นก็ได้คุณระวัง
อุ้ย
เอาเอ้ยเบคอนติด เบคอนติด
<laughs> ติดลิฟต์
คือจริงๆแล้วเราเชื่ออย่างหนึ่งคือเราอยู่กับคุณเราปลอดภัย100%
โอ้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  เอา
เชื่อ เอ๊ะ
อุ้ยนี่ไง
รอปะ
รอดผมรอด
รอดอะแน่ใจนะ ไฟไม่ลวกกันนะยืนบนรถอะ
ว้า
โอ้ โอ้ยตายหมดเลย ใช่ไหมรอดไหมรอดไหม
อ่าฮ่า
อาฮ่าอาฮ่าอะไรล่ะคุณ อะไรคุณเกิดอะไรขึ้น
มันตัวเย่ผม
เอาเฮ้ยเดี๋ยวปิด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 มันปิดมัน เข้าไปในลิฟต์เนี่ย
เอาปิดไม่ได้เอาไฟดับโอ้โอ้
ไฟดับเหรอ
เฮ้ยไปแล้วเข้าลิฟต์
โอ้โอ้นะไม่ต้องกลัวไป โอ้มาแล้วมาแล้วเฮ้ยคุณเราจะเป็นคนป่าแล้วคุณ
เสียงดนตรีโคตรใช่
ได้เจเร่ค่ะรอดรอดรอด
โยโย่โอ้
โอ้ยคุณเฮ้ยเขาติดบั๊ก
เรสติดบัก
เข้ามาไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ โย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไหนแล้วนี่โย โยโยไปเร็วไปเลย
ใช่ SP ไม่รู้สิ The Lake หรือเปล่าก็ไม่รู้
เอ้ยเรามันน่าจะทำอะไรเราไม่ได้ปะเราก็กระจกก็
โอ้โยโยโยกระจกแตกแล้ว
โยโย แตกแล้วแค่ชั้นเดียวปะ เห็นไหม
วู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันตีผ่านกระจกโคตรแรงเลย
อยู่ไหนแล้วอะ
ใครลงไปข้างในวะ
อันนี้นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลย
โอ้ย
นี่อยู่ตรงไหนอะ
ผมเข้าไปในตีผมเข้าไปซวยในลิฟต์แล้วคุณมันอยู่หน้าลิฟต์
วิ่งหนีก่อน
โอ้รอดรอดรอดเฮ้ย
รอดได้ไงวะ คุณอยู่ไหนอะ เอ๊ะคุณอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เอาคุณ
อยู่กลางห้อง
แอบมามุมก็ได้มัน
โอ้โห
คุณไปเปิดประตูแล้วคุณมีคนเคาะประตูไปเปิดแล้วคุณ
ว่าอยู่
ไปเปิดประตูแล้วคุณ อะไรอะอะไรอะโอ๊ย
ว้าย
เหรอ
อู้หลบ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 แบบดิจิตอล
เอ้ยคุณไปแล้วคุณหนีดีกว่า
ฆาตกรตัวเดิมมันเลยนี่หว่าโอ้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 
เอ้า ไปหมดเลย
โหเขาว่ากดมีที่ให้วิ่งเยอะแยะ จึงเป็นบ้าเลย
เอาดิ เปิดไฟ
โอ้รู้สึกมีคนไปเจอตัวอีกอย่างก็ไม่รู้
ไหนคุณตัวอะไรไหน
เสียงดนตรีมาจากไหนวะ
ตัวอะไร ไม่รู้ คุณจะไปหา นี่ค่ะคุณ มาแล้ว
ยิ้มให้
ยิ้มยิ้มหน้าตาน่ากลัวมากเลย
โอ้รอดฮ่าฮ่า
ดูดิใหญ่กว่าหน้าอีก คุณดันไหม
โว้ อุ๊บ ไปแล้ว
ทำไมคุณวิ่งน่ารักจังวะ คุณเรากระโดดไม่ได้หรอ ตาย อยู่ตรงเกาะอีกว่า เอ้าตาย ไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่า ไปดูคุณสลามคิงซิเขาอยู่ไหนตอนนี้
โอ้โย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 
โยโย่เลย ไม่เปิดไฟแล้วมันไม่สว่าง
เมื่อกี้ผมไปแตะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ตายปะ
ไม่ตาย โซนิก
ฮะ โอ้ คุณ ไม่นะมันไล่ฆ่าคนในลิฟต์แล้ว
โอ้
ตรงไหนอะ
ผมรอดผมรอดผม
เมื่อกี้เผลอตกน้ำ อยู่ไหนอะอ๋อรอดเฉย
ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
แล้วอยู่ตรงไหนดีอะ
เฮ้ย
ไหนไม่เห็นบอนนี่เลยดูดิ อู้มันไล่ฆ่าคนในลิฟต์เต็มเลย ดูดิคุณเห็นเปล่า
อยู่ใส่วะ
ไม่รู้อยู่หน้าลิฟต์อะเรียกคิง
<laughs> ไปแอบห้องนี้
ห้องเดียวกันเลย เฮ้ยคุณ ตายปะ
Easy.